ทำไมต้องเตี๋ยวเรือคนเหล็กมาฟังจากปากลูกค้ากัน
มากินบ่อยครับ ผมชอบรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะที่นี่น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือจะมีรสชาติเข้มข้นส่วนผสมกลมกล่อมคือไม่ต้องปรุงเลย มันอร่อยของมันในรสชาติอยู่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มันจะมีความเข้มข้นของน้ำซุปแล้วก็ตัวหมูตุ๋นมันจะนิ่มมันจะนิ่มแล้วก็อร่อย
ส่วนรสชาติก็คงเดิมอะค่ะ มากินกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
ที่ว่าผมรู้จักร้านนี้แรกๆก็คือมาจากโซเชียลแล้วก็เลยตามมาโดยรวมบรรยากาศร้านนี้ดีมากแล้วก็อาหารอร่อยพนักงานดูแลดีมาก
แล้วก็พาลูกมา วิ่งเล่นบรรยากาศน่านั่งนะครับ ลมพัดดีมีทิวสน มีบริเวณผู้ใหญ่นั่งกินเด็กก็มาวิ่งเล่นที่เล่นในร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ไม่ต้องเป็นห่วงตอนกิน
ผมชอบมาที่นี่เพราะว่ามันมีโซนที่เอาไว้ให้เด็กเล่น แล้วมันมี zipline กับเดินบนเชือกแล้วก็วัดเอว ผมชอบเล่น zipline และก็เดินบนเชือกครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็น่าแถวนี้ก็น่าจะมีแค่ร้านนี้ค่ะที่มันมีมีมุมถ่ายรูปแล้วก็มีที่ให้เด็กเล่น
เตี๋ยวเรือรสชาติเข้มข้นและหลากหลายเมนูอร่อยที่มากกว่าก๋วยเตี๋ยว เจอกันที่เตี๋ยวเรือคนเหล็กแอนด์คาเฟ่ปากทางเข้าหมู่บ้านพฤกษาวิวกระทู้ใกล้ทางเข้าโลตัสกระทู้ครับ เตี๋ยวเรือคนเหล็ก